เกิดเป็นคนบนฟ้าหรือเกิดมาเปื้อนกับดิน ไม่ใช่คำตัดสิน โชคชะตา อยู่ที่มือทั้งสองจะขีดไปซ้ายไปขวา อยู่ที่ขาสองขาจะพาก้าวไป ไม่ว่าดำว่าขาวจะรวยหรือว่าจะจน ค่าแห่งความเป็นคนมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใครจะคิด
ขอเพียงคุณมีความเชื่อ
ลิขิตชีวิต ใครจะมองยังไง
กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ
เรารู้ใจเราเอง
คนที่สำเร็จก่อนไม่ใช่คนที่เก่งกว่าคุณแต่เขาเป็นคนที่กล้าคิดและกล้าลงมือทำก่อนคุณ
จะมองไม่เห็นแสงไฟ ก็จะเดินต่อไป
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านกล้าตัดสินใจ
ไม่เกรง หากวัน นี้ยังไม่เป็น
กล้าลงมือทำ
ดังใจ
แล้วเราจะไปพบกันที่ความสำเร็จเดือนละหนึ่งล้านบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกใจไว้ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง ต้องมีสักวัน ฝันต้องเป็นจริง ฉันต้องได้ดี